คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
Way of the qilin คุณผู้ชม โอ้เกมที่เราไม่ได้เข้ามาเล่นเกือบจะเป็นปีแล้วนะสำหรับเกมนี้ กับงบ 3,899 เดี๋ยวพี่เหมียวขอแวบมา test ระบบดูหน่อยแล้วกันว่าเกมนี้มัน ยังแตกโหดเหมือนเดิมหรือเปล่าคุณผู้ชม เปิด bet 20 ก่อนเลยแล้วกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะ 30 หมุนไป ต้องบอกว่า ช่วงที่เกมนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเนี่ย จะบอกว่าเป็นยุคทองเลยก็ได้นะสำหรับกิเลนคุณผู้ชม แบบโหดจัดอะน่าจะโหดสุดในค่าย PG แล้วตอนนั้นนะ แต่พักหลังๆมาเนี่ยช่วง กลางปีที่แล้วมั้ง มันซามากมันเบามากคุณผู้ชม พี่เหมียวก็เลยพักยาวไปเลย เพราะว่าเสียกับเกมนี้ไป โหเยอะพอสมควรนะจุกมากฮะ แล้วไม่กลับมาเล่นอีกเลยไง มาย้อนวันๆกันหน่อยฮะ แต่ตอนนี้พี่เหมียวไม่รู้ว่ามันเป็นเมตาหรือเปล่ามะหรือว่าเป็นที่นิยมหรือเปล่าคุณผู้ชม ลองดูแล้วกัน ขึ้นสักหน่อยแล้วกัน มา40ฮะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เหมียวด้วยนะคุณผู้ชมจะกราบขอบพระคุณมากเลยฮะ คลิปนี้ไม่ได้คาดหวังอะไรมากอยู่แล้วนะสำหรับกิเลน มันทำเราเจ็บมาเยอะคุณผู้ชม ตอนนั้นเนี่ยน่าจะโดนไป ราวๆเกือบ ครึ่งแสนน่ะ ช่วงนั้นนะ กิเลนน่ะ ล่อกูไปเยอะจัด แล้วพี่เหมียวไม่กลับมาเล่นอีกเลยนะ มันเจ็บฝังใจไง เบ็ด40เกมนี้เอาจริงๆ ถ้ามันไหลนอกแตกเนี่ยก็โหดเหมือนกันนะคุณผู้ชม แต่อย่างว่าฮะสุดท้ายก็ต้อง หวังกับตัว scatter อยู่ดีนะ ยังไงก็ต้องหวังกับ free game อยู่แล้วฮะ มา เคาะ60เลยฮะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่วายค่อนข้างสวยนะถ้ามันได้ไหลข้างนอกเนี่ย โหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันคุณผู้ชม ตัวที่เราคาดหวังก็คือตัวผักกาดคุณผู้ชมกับ ไอ้เขาเรียกอะไรนะเหรียญตรงนี้นะ เหรียญทองถุงทองเนี่ย ถ้ามันจะแตกข้างนอกมันต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะ อู้เป็นคิวมาสวยจัด โอเคได้ยื้ออยู่ งบ 3,800 เอาจริงๆถ้าจะเอาพอใจเลยใช่ไหม เอาสักแตะหมื่นพออะ กำไรเอาสัก 7,000 ก็พอ10 ช่อง 3 เป็น Y อะ ก็ยังถือว่า ทรงๆนะ มาทุก30หมุนเปลี่ยนเบ็ด1ครั้ง ขอไปจบที่เบ็ด100แล้วกันคุณผู้ชม เป็นเบ็ดสูงสุดที่เราพอจะเล่นได้อะ โอ้220ไหลไป อากาศมา768โอเคอยู่นะ ไหลดอกหนึ่งก็ตกประมาณเกือบพัน หรือพันต้นๆนะ10โอ้โห10ช่อง3ไม่มา scatter นี่ไม่มีวี่แววว่าจะมาเลยนะ น่าจะทรงเดิมว่ะ ทรงแบบ แห้งๆแต่เกมนี้รู้สึกว่า มันซาซาไปเยอะนะ คนก็ไม่ค่อยเล่นกันใช่ปะ น่าจะมีหลายคนที่รู้สึกเหมือนกันนะ มาขอ maximum bet เลยแล้วกัน bet 100คุณผู้ชม อันนี้สูงสุดที่พี่เหมียวจะเล่นแล้วนะ เงียบว่ะ ถ้าทรงเนี้ย น่าจะข้างนอกไม่ไหวจริงๆ คอมโบผักกาดหรือคอมโบตัวแพงมันแทบจะไม่เจอเลยนะ โอ้โหมาจนได้ว่ะ ขอให้มันเป็น ครั้งเดียวและครั้งแรกที่ปิดจ็อบสวยๆนะ คือนานๆมาเล่นทีอ่ะเกมเนี้ย เป็นเจมา ที่เด็ดของมันคือเขาเรียกอะไรอ่ะมันมีเพิ่มคูณคุณผู้ชม คูณมันเลยค่อนข้างที่จะไหลเยอะพอสมควรนะ เมกะ 3,800 คูณ 11เป้าหมายเราคือ ถ้าไม่ถึงหมื่นก็ขอแบบ 8,000 นิดๆก็ได้ประมาณนี้ก็ได้ เฮ้ยถึงแล้วว่ะ วินรวมอยู่ 6,000 6,900 พูดสวยอยู่นะ ต่อให้จ่ายมาไม่ดีแต่ว่าตัวคูณมันโหดไง คูณ25มา สวยจัด80คูณ25 2,000น่ะ คือมันอะไรก็ได้นะ หมุนสุดท้ายท้ายสุด ผมถือว่าปิดจ็อบไปได้เลยเนี่ย เกินคาดอยู่นะคิดว่าน่าจะ ไม่ถึงหมื่นอ่ะเอาจริง โอ้แต่แตะหมื่นคุณผู้ชม 1,660 โอเคเลย bet ร้อยกลายเป็นว่าโชคดีนะที่ scatter มาหล่นตอนที่เรา เล่น bet ร้อยคุณผู้ชมถือว่าสวยเลยเกมนี้ แต่ก็ อาจจะไม่ได้มาบ่อยๆหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองมาลองเล่นอีกสักรอบ2รอบดูว่ามันโอเคหรือเปล่าคุณผู้ชมรอบนี้น่าจะฟลุกนะ แต่ที่เราเสียไปเยอะกว่านี้แน่นอน ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้พี่เหมียวขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันนะ